เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่สู่รายการชิง Channel นะครับผมวันนี้ผมมาเงียบๆนะลมแรงขออภัยด้วยนะวันนี้มาสั้นๆมาดู Giorno สีใหม่กันสีส้มนะ นี่เลยสีส้มสวยมากๆคือผมเนี่ย สังเกต Giorno มา Giorno เนี่ยเป็นรุ่นที่เครื่องแค่125แต่ว่า มีอะไรที่เยอะพอสมควรนะอย่างแรกเลย Giorno สีส้มเนี่ยเขาเป็นกระจกส้มอ่ะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว Giorno เนี่ยเขาจะใช้กระจกสีเดียวกับตัวรถซึ่งถามผมว่าสีส้มสวยไหมผมว่าทรงมันไม่สวยแต่ว่า พูดกันตามตรง ผมว่าสีอะสวยแล้วก็ประกับตัวนี้ตัวคันเร่งเนี่ยสังเกตว่าเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะไม่ใช่สีดำแต่ว่าตัวปลายแฮนด์เนี่ยเขาเป็นสีดำนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยแล้วก็ตัวครอบก็จะเป็นสีแบบสีเงินเงานะอันนี้ก็คือโลโก้เขานะโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้สติ๊กเกอร์แบบ Honda ไม่ได้เป็นแบบแยกตัวชุดเดียว แล้วตัวนี้เป็นสีด้านตัวนี้เป็นสีเงา นี่ตัวนี้ก็คือสีรถนะครับผม มาด้านล่างตัวนี้เป็นตัว ABS นะสีส้ม แล้วก็ตัวเขาเนี่ยจะให้ปั๊ม2 pot ซึ่งตัว Standard เนี่ยให้ปั๊มแค่ pot เดียวอันนี้ผมรู้สึกว่าตัว ABS เนี่ยเขาจะเต็มมากและจานใหญ่กว่าด้วยจานเนี่ยไซส์เดียวกับ PCX เลยนะ จานน่าจะจานเดียวกันเลยแหละไซส์เดียวกันเลยแต่ว่าพอเป็นล้อขอบ12แล้วมันเต็มล้อผมว่าอันนี้ให้มาดีจุดระบายเขาอยู่ตรงนี้นะนี่เห็นไหม นี่ดีนะ ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่อันนี้น่าเสียดายรู้สึกว่ายังน่าเสียดาย เราก็ไล่มาที่ตัวรถกันครับผม เบรก น่าจะเป็น combine brake ไม่ใช่ combine brake มันเป็น ABS แล้วABS แต่อ๋อเป็น combine brake อยู่แต่ว่าเป็น ABS แค่นั้นเอง ใช้เป็นสีเงินนะแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวล็อกด้วยคือตัวนี้เป็นเบรกสีเงินแต่ตัวล็อกอ่ะเป็นสีดำตัวล็อกเนี่ยสั้นนะไม่เหมือนกับพวกคลิกที่เป็นตัวล็อกยาว นี่ปลดล็อกแบบนี้เลยง่ายๆนะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวแฮนด์กันบ้าง ตัวแฮนด์กับตัวเนี้ยคือเรือนไมล์เนี่ยใช้อันเดียวกับคลิก160แล้วก็อาจจะรวมถึงคลิก150 125ด้วยก็ใส่ด้วยกันได้ปลั๊กมันตรงกันหมดเลย อันนี้ถือว่าดีนะถ้ามีปัญหาอะไรก็เบิกมันมาใส่ได้เลย แต่ตัวนี้เป็นตัว ABS ก็จะมีปุ่ม ABS ตรงนี้เพิ่มเติม อันนี้ก็ไฟที่ถ้าคุณซื้อ Shopee มาใส่ไฟสูงเพิ่มได้ไม่ยาก ตัวนี้ก็เป็นแต่เป็นสวิตช์ไฟพวกนี้มีของแต่งเพียบ บอกเลยตัวนี้เป็นน็อตกระจกนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดู แต่ไม่รู้จะได้ไหมขาเขาจะประมาณนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเลือกโหมดเลือกอะไรเหมือนของคลิก125 150เลย อันนี้ก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรนะไอ stop นี่ตัวนี้เปิดปิดนะแล้วก็ตัวนี้เป็นว่างถ้าคุณมีเงินก็เบิกตัวสวิตช์มาใส่ได้ไม่ยากแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมตัวนี้ก็ตัวคันเร่งสายคันเร่งนะ ตัวนี้เป็นลิ้นชักนะของ Giorno เขาเปิดได้ไหม ได้ นี่มีกุญแจอยู่ในนี้ กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้ นี่กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เลย หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม้ติม ช่องเขาจะเป็นแบบนี้นะ มีที่ชาร์จไหม มีเป็นแบบ พอร์ต USB พอร์ตเดียว น่าเสียดายแฮะ อันนี้ก็เป็น smart key ของเขานะ อันนี้ก็เป็นตะขอนะ พับเก็บเข้าออกได้ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมัน แล้วก็ที่เหยียบเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแบบมีรูปิด ถ้าเปิดมาก็จะเป็นน็อตนะ แล้วก็เปิดมาใต้เบาะ ใต้เบาะเนี่ยกว้างมาก แล้วก็มีอะไรให้ตรงนี้ อันนี้เป็นโค้ดของเขานะ ใต้เบาะเนี่ยกว้างเลย ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้2ใบแน่นอน อันนี้ไม่ต้องสืบนะ แล้วก็ตัว น้ำหล่อเย็นจะอยู่ตรงนี้ นี่เลย มีรูระบายน้ำตรงนี้ด้วย กันน้ำเข้านะ เบาะเนี่ยเขาเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็มีด้านหลังตัวนี้เป็น Honda ไล่ตะเข็บขาว ตัวที่จับเนี่ยเป็นสีเงินเงินด้าน แล้วก็โลโก้จะเป็น Giorno ครับผม พักเท้าจะเป็นแบบ ดึงออกมาปกติเลยไม่มีอะไรนะผมขาตั้งก็เป็นปกติแต่ยาวหน่อย แล้วก็ขาตั้งคู่ก็ปกติ Honda ตัวแข้งก็จะใหญ่ๆหน่อยเพราะว่าเป็นตัว เขาเรียกว่าใช้ชุดเนี่ยใช้ชุดเดียวกับตัวคลิก160เลย แต่ว่าแค่พวกสูบพวกอะไรข้างในเปลี่ยนแค่นั้นเอง ก็เอาไปทำเนี่ยซิ่งๆเลย แล้วก็อันนี้กรองอากาศนะครับ นี่คือโช้คนะ โช้คจะไม่สูงมาก ถ้าเบิกโช้คแต่งมาใส่ก็ผมว่าดีเลย อันนี้ก็เป็นแบบเบรกหลังนะ เป็นดัมเบรก รูระบายก็อยู่ตรงนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะเนาะ มันก็หน้าตาเดิม อันนี้ก็ไฟที่ด้านหลังนะครับผม ก็ยังเป็นหลอดไส้อยู่ อันนี้ก็ไฟ ตัวเขาเรียกอะไรนะ ไฟเบรก ไฟอะไร ส่วนตัวนี้ไฟส่องกระเบียนก็ยังเป็น LED ป่ะ หรือหลอดไส้ น่าจะยังหลอดไส้อยู่ อันนี้เป็นทับทิมสะท้อนแสงครับผม นี่เลย ท่อเขาจะเป็นแบบนี้นะ มี arm นะ ของ Giorno เขามี arm นะ ฉะนั้นถ้าจะติดตั้งดิสเบรกเนี่ย ก็ทำได้ แต่จะต้องแปลงนิดนึง ดูทรงก็คงต้องแปลงนิดนึง นี่ชุดระบายอากาศเขาอยู่ตรงนี้นะ ไม่ได้อยู่ด้านหน้านะ กันร้อนเขาก็อยู่นี่ ทรงก็เอาไปแต่งเพิ่มได้ ไล่สเต็ปประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะลองนั่งคล่อมดูนะ พอนั่งคล่อมดูแล้วเนี่ย อย่างแรกเลย แฮนด์เนี่ยเบามาก เบากว่าลีด เบากว่าคลิก แล้วผมรู้สึกว่า ทรงมันอะมุดได้ดีกว่าตัว Grand Filano ด้วย ฉะนั้นถ้าใครชอบสายมุดเนี่ย ผมว่า Giorno จะตอบโจทย์กว่า Grand Filano แต่ขับทั่วไปเนี่ย ผมว่าตัว Grand Filano ยังรู้สึกว่าดีกว่านะ แต่โช้คเนี่ยผมว่า โช้คเนี่ยเผลอๆด้านหน้าน่ะเท่าๆกัน แต่ด้านหลังเนี่ยดูทรงว่าน่าจะแข็งกว่านิดนึง แต่ว่ามันจะได้ความพิ้ว ความมุดเก่งขึ้น
โดยสเปคของตัว Honda Giorno Plus ปี 2024 ครับผม โดยเลขสเปคจะเป็นตามนี้นะครับผม เครื่องยนต์เนี่ยเป็น ESP Plus ขนาด 125 cc 4 วาล์ว ระบบหัวฉีดเนี่ยเป็น PGM-FI พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 10.73 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที รองรับการเติมน้ำมันได้สูงสุดถึง E20 นะครับผม ระบบการขับขี่นะครับผมเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ V-Matic และมีระบบ Idling Stop ครับผมช่วยประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นด้วย รวมถึงระบบการสั่นสะเทือนหน้า Telescopic และระบบโช้คหลังเดี่ยวนะครับผม ส่วนระบบเบรกเนี่ยจะมี 2 แบบ 2 รุ่นก็คือตัว CBS ที่เป็นเบรกปกติ เป็นเบรกหน้าปกติครับผมมีระบบ combine brake มาให้ ในส่วนของ ABS เนี่ยจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับผมที่ ABS เนี่ยจะมีขนาดจานที่เพิ่มขึ้น รวมถึงจะได้ pot ของเบรกจาก 1 pot เป็น 2 pot นะครับผม โดยตัวรถเนี่ยจะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ 685มิลลิเมตรยาว 1,870มิลลิเมตรและสูง 1,100มิลลิเมตรน้ำหนักตัวรถเนี่ยถ้าเป็นตัวของ CBS ที่เป็นระบบทั่วไปมาตรฐานจะอยู่ที่ 100 กิโลกรัม ส่วนรุ่น ABS ที่เป็นตัวเบรก เนี่ยจะอยู่ที่ 101 กิโลกรัม ในส่วนของความจุน้ำมันเนี่ยจะมีความจุถังน้ำมันอยู่ทั้งหมด 5.4 ลิตร พื้นที่เก็บของใต้เบาะเนี่ยจะมีอยู่ที่ 30 ลิตร พร้อมช่องเสียบ USB Type A ส่วนไฟในการแสดงผลเนี่ยไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED รอบคัน ส่วนหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบดิจิตอล LCD Multifunction ในกรณีของสีและราคาเนี่ยจะมีราคากลางในรุ่นของ ABS อยู่ที่ 67,700 บาท มีสีส้มดำ สีเทาดำ สีขาวดำ และสีดำ ในส่วนของรุ่นทั่วไป Standard หรือ CBS เนี่ยเขาจะอยู่ที่ 62,700 บาท จะมีสีเขียวดำ สีเหลืองดำ และสีดำครับผม ในส่วนของข้อดี Giorno Plus นะครับผมก็จะมีข้อดีในเรื่องของตัว เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง 125 cc ที่เป็นเครื่องที่ถูกปรับจูนมาจาก PCX แล้วก็คลิก 160 ซึ่งถ้าเกิดคุณเอาไปทำเครื่องต่อ แน่นอนว่า Giorno เนี่ยสามารถเป็น 160 ได้สบายๆเลย นี่คือข้อดีของ Giorno ครับผม ส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยบอกเลยว่า เขาทำได้เต็มที่เนี่ยอยู่ที่ 57 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับ Grand Filano เนี่ย Grand Filano ก็ทำได้ ประหยัดกว่าแน่นอน แต่ว่าในกรณีของอัตราเร่งเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวของ Giorno Plus เนี่ยทำได้ดีกว่า ฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบรถที่มีความแบบซิ่งซิ่งมีความแบบขับสปอร์ตเนี่ย Giorno เขาจะดีกว่า Grand Filano นะครับผม ในส่วนของ Grand Filano เขาจะเป็นรถสไตล์แบบขี่ทั่วไปมากกว่า รวมถึงภาพรวมของ Giorno เนี่ยเขาจะมีความแบบว่า เอาตรงๆนะ ความของเขาเนี่ยก็คือความมุดความอะไรเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าตัว Grand Filano พอสมควรนะสำหรับ Giorno ซึ่งก็ถ้าเกิดคุณมีในใจว่า Giorno หรือ Grand Filano ดี ก็ผมก็จะตอบนะครับผมว่าถ้าใครชอบสายสปอร์ตสปอร์ตนะครับผม Giorno เนี่ยดีกว่าแน่นอน แต่ถ้าคุณชอบรถที่แบบขับขี่ทั่วไป ให้ตัวรถเนี่ยมันขับได้แบบโอเคอ่ะมันไม่ได้แบบ ลำบากเกินไป ผมว่าตัว Grand Filano ก็ตอบโจทย์กว่าอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยของตัว Grand Filano ดูง่ายกว่า Giorno แต่ตัวรถเองเนี่ย Giorno เขาเบากว่านะ
นี่ก็ประมาณนี้ครับผม ก็มาดูสั้นๆกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมมาเพิ่มเติมโช้คก่อนโช้คเนี่ยก็ เป็นโช้คสีดำนะ เป็นแกนแบบนี้ นี่อันนี้ก็เป็น ABS เขานะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม